สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีแน่นอน วันนี้เราจะมารีวิวเฟย่าเปลวไฟ ตัวละครสายสถานะชำนาญเผาไหม้แถมยังมีล้าง stun มาดูกันว่า 5 ดาวม่วงเพิ่มอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป 1 ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ค One Punch Man เราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย อุ้ยเข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีเนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ 555 กับเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยแน่นอนหลังจากที่ทุกคนได้รับชม intro ไปก็คือวันนี้เราจะมารีวิวเฟย่าเปลวไฟเนี่ยหรือว่าเฮลไฟเฟรมแบบ 5 ดาวม่วงเนี่ยว่าทำอะไรได้นะ แต่ก่อนที่ไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป 1 ล้าน sub ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเรามีโลสมาชิกเพียงเดียว 20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man Bleach แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้ด้วยครับขอบคุณครับ แล้วก็ใครเนี่ยที่เป็นสายเติมนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24pay เนี่ยตอนที่เราจ่ายตังค์เราสามารถใส่คูปอง morming เนี่ยเพื่อได้รับส่วนลดเพิ่มเติมได้เนี่ยบอกเลยว่าเป็น top เซิร์ฟได้ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า Hellfire Flame 5 ดาวม่วงมันทำอะไรได้ไปได้นะ นี่อ่ะขออนุญาตรีวิว Hellfire Flame ตัวนี้ก่อนเนี่ยพลังอยู่ที่ 26 ล้านเนี่ย passive 2นะครับตัวนี้พลังโจมตีอยู่ที่2ล้าน5เนี่ยแล้วก็เลือดอยู่ที่8ล้าน4เนี่ยความเร็ว 586 นะครับ อัตราคี 72.00 เนี่ย damage คี 174.95 เนี่ยอัตราต้านทาน 18% บล็อก 64.95 ผลแม่นยำ 18% แล้วก็ผลต้านทาน 28.89นั่นเองเนี่ยอุปกรณ์ก็จะเป็นนี่มิว3ดาวนะ เพราะถ้าเราไม่มิว3ดาวนะครับเราจะไม่ทำเราหรือว่าเราจะไม่สามารถทำ5ดาวม่วงได้นะกูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> ถ้าเราไม่มิวเฉพาะนี่ครับเราจะไม่สามารถทำ5ดาวม่วงได้นั่นเองนะครับอ่ะอุปกรณ์ก็จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์พลังไฟเนี่ยครับชิ้นนี้จะเป็นโจมตีเดี่ยวเพิ่ม damage นะครับชิ้นนี้จะเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์อีก3%เนี่ยครับชิ้นนี้จะเป็นอัตราดูดเลือดเนี่ยก็มีคัดลอกเอฟเฟกต์ด้วยนะคัดลอกเอฟเฟกต์นี่คือสามารถส่งสถานะเนี่ยจากตัวหน้าไปสู่ตัวหลังได้นี่คือความโกงเนี่ยครับอ่ะการ์ด buff ก็เป็นสีแดงหมดแล้วนะครับใบนี้จะเป็นโบนัสต่อสู้2นะครับ HP 3นะครับแล้วก็เป็นป้องกัน1 HP 1 ต้านทาน1โจมตีเปอร์เซ็นต์1แล้วก็ป้องกันเปอร์เซ็นต์เนี่ยใบนี้ก็จะเป็นนี่ เอาอัตรา damage เนี่ยครับ2นะแล้วก็โจมตี1นะครับเลือด1แล้วก็เพิ่ม damage โบนัส1เนี่ยแล้วก็เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์2นะ HP เปอร์เซ็นต์อีก2นะใบนี้ก็จะเป็นอัตรา cri 3นะครับแม่นยำ1ป้องกัน1เนี่ยแล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์อีก2แถวนะ HP 1ป้องกัน1นะนี่ก็คือ เฮลไฟเฟรม5ดาวม่วงนะครับถ้าน้องๆสงสัยว่า5ดาวม่วงมันทำอะไรได้นะจัดไปปุ๊บ passive นี่ครับแบบ5ดาวปกติก็คือเมื่อเริ่มแต่ละรอบนะครับหรือว่าเปิดสนามมาเนี่ยมีโอกาส 100% นะที่จะลดอัตรารักษาของศัตรูทั้งหมดลงเนี่ย 60% นี่ครับแล้วก็จะได้รับ 60% ในการหลบหลีก damage เองเนี่ย60 60เนี่ยครับจำไว้นะครับแต่พอเป็น5ดาวม่วงแล้วเนี่ยเมื่อเริ่มสนามนะมีโอกาส 100% เหมือนเดิมนะครับที่จะลดอัตรารักษาเนี่ยแต่ว่าจะลดเป็น 80% เนี่ยแล้วก็เพิ่มหลบหลีกเป็น 80% เนี่ยนี่ก็คือ passive ตอนที่เป็น5ดาวม่วงของเจ้า เฮลไฟเฟรม นั่นเองเนี่ยคือ 60 60 กลายเป็น 80 80นี่คือ passive 5ดาวม่วงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป test นะขอหัวกับพวกรายการเพื่อนก่อนนะไปหัวใครดีล่ะ สายปาดปะล่ะสายปาดมา สายปาดไม่ใช่สายป่านนะสายปาดมาปุ๊บได้เวลาเนี่ยเปิดสนามมาเนี่ยฟึบโซนิกของเราได้เปิดก่อนเนี่ยฟึบมาเริ่มต่อสู้เนี่ยต่างฝ่ายต่างเปิด rune กันมาเนี่ยฟึบได้เวลาครับโบเข้าไปนะโดนไฟเนี่ยฝั่งตรงข้ามโดนไฟจาก G4 เราไปหนึ่งทีเนี่ยพาโฟนสังหารจากโซนิกครับฟึบปาคุณนายไปที่3ตัวหน้าโบโหยแรงจัดเนี่ยแรงจัดถึงกับติดโล่นะกระบองเหล็กเนี่ยเราก็ได้เวลาหาฝนสังหารอีกหนึ่งทีเนี่ยไล่ที่แนวหลังครับโบหุยแรงนะเกือบ100 ล้านเนี่ยโดย87 ล้านนะฝั่งตรงข้ามคือจีน็อกกับโบล้อตายเนี่ยแล้วก็ได้เวลาเฮลไฟหุยงัดขึ้นก็109 ล้านอ่ะแล้วงัดลงอีก267 ล้านคือแรงจัดนะฝั่งตรงข้ามคือติดโล่หมดเลยเนี่ยแล้วก็เสียงแห่งความหวังจากคิงหนึ่งทีนะฟึบเด้งเลือดแล้วก็พาเพื่อนไล่ตีครับฟึบฟึบมาได้เวลาแล้วไป ฟึบนี่ครับซุยริวเข้าไปไล่ต่อยอีกหนึ่งทีนะฝั่งตรงข้ามเหลือแค่เพียงโซนิกตัวเดียวนะเสียงแห่งความหวังอีกหนึ่งทีจากคิงของเรานะฟึบเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนไล่ตีครับไปครับฟึบได้เวลาแล้วไปเลยฟึบนี่ครับผู้ฝั่งตรงข้ามโดนไฟอีกหนึ่งทีนะคมเขี้ยวเพิงระเบิดครับบุ๊บงัดเข้าไปหนึ่งทีที่โซนิกครับเสียดายนะมันไม่โจมตีทะลุโล่นะถ้าโจมตีทะลุโล่ตอนติดไฟหูเรียบร้อยนะโดนระเบิดไปหนึ่งทีนะเฮลไฟเฟรมของเราคือ 60% นะโซนิก33นะคือตึงจัดนะขนาดหัวก็75 ล้านนะยังตึงขนาดนี้เลยนะเดี๋ยวไปหาหัวคนถัดไปเดี๋ยวหาชื่อมันๆกันนะ speed 3แถว GM เราจะไหวกับ speed 3แถว GM ไหมเนี่ย111 ล้านเลยนะมาปึ๊บหัวกับ speed 3แถว GM มาดูกันว่า เขากับเราใครจะตึงกว่ากันนะฟืบมาเราได้เปิดก่อนนะฝั่งตรงข้ามมีเป็นเกวินด้วยนะแต่ว่าเรามีเฮลไฟในการล้าง stun เนี่ยฟึบเปิดสนามมานะจังหวะนี้ฟึบมา ได้เวลาหูยต่างฝ่ายต่างโดนไฟเหมือนกันนะเขาก็มี G4 เนี่ยลุ้นเขียวฝั่งตรงข้ามทำงานเนี่ยแต่ว่าหาฝนสังหารของเราเปิดก่อนเนี่ยโซนิกครับปาคุณในที่3ตัวหน้าครับโบเข้าไปนะหูยแรงจัดเนี่ยแรงจัดฝั่งข้ามโดนไฟไปอีกหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็หาฝนสังหารซ้ำไปที่แถวหน้าอีกหนึ่งตัวปุ๊บโบเข้าไปเนี่ยเข้าไปโอ้โห44 ล้านนะแรงจัดเนี่ยแล้วก็ได้เวลาครับไอติมวอลมานะครับคมเขี้ยวเพิ่งระเบิดงัดหน้าไปหนึ่งทีโอ้โห150 ล้านเนี่ยแล้วก็งัดลงไปนะโอ้โหโดนคือแรงจัดนะฝั่งตรงข้ามแนวหลังคือติดโลเกลิวหมดเลยเนี่ยเสียงแห่งหวังจากคิงเนี่ยปึ๊บเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนไล่ตีใหม่หนึ่งทีครับบริงเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ได้เวลา ปุ๊บมาครับซุยริวเข้าไปไล่ต่อยที่3ตัวหน้านะ3ตัวหน้านี้คือทั้งไฟเนี่ยทั้งโลกเกริวนะเสียงแห่งความหวังจากคิง1ทีนะครับปุ๊บนะเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนลาตีครับแล้วก็ฝั่งกระบองเหล็กฝั่งข้างนะฟาดกระหน่ำสวนมาที่ G4 กับโซนิกของเราครับปุ๊บตั้มเข้ามาโอ้โหแต่ว่ายืนได้อยู่นะแทบโล่ไม่จางนะซุยริวเข้ามาไล่ต่อยอีก1ทีครับโล่จางไป1ตัวเป็น G4 นะครับเสียงแห่งความหวังจากคิง1รอบเนี้ยฝั่งตรงข้ามนะครับได้เวลาเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนไล่ ulti เนี่ยปุ๊บแต่ว่าต่างไฟยังไม่หายเนี่ยเราก็ได้เวลาคมเขี้ยวเพลิงระเบิดจากเฮลไฟปุ๊บงัดไป1ทีนะครับแล้วก็ได้เวลาฟุบงัดหัวอีก1ทีเนี่ย40กว่าล้านแล้วก็80กว่าล้านนะฝั่งตรงข้ามคือติดโล่ไปทั้งหมด6ตัวนะครับแล้วก็ได้เวลาหาฝนสังหารอีก1ทีจากโซนิกครับปาคุณนายปาครืดเข้าไปโอ้โหแรงจัดเนี่ย แรงจัดขนาดติดโล่อยู่เนี่ยเราก็ได้เวลาคมเขี้ยวเพิ่งเลยหนึ่งทีเนี่ยงัดไปนะครับที่แถวหลังเนี่ยเราก็ได้เวลาฟุบงัดลงหัวอีกหนึ่งทีเข้าไป10 damage เนี่ยแต่ว่าไฟยังไม่จางหายเนี่ยเสียงให้ความหวังมาอีกหนึ่งทีนะคิงของเรานะฟุบเด้งเลือดแล้วก็พาเพื่อนไล่ ulti ไปนะโบมาฟุบได้เวลานี่ครับโบครับซุยริวฝั่งตรงข้ามไล่ต่อยสวนกันมาเนี่ยต่อยมาโอ้โหรวมๆแล้ว150ล้านเรียบร้อยโดนไฟไปครับหายเนี่ยหายไป4นะครับโดนไฟหายไป4เนี่ยคิงนะครับได้เวลาเด้งเลือดพาเพื่อนไล่ตีหนึ่งทีนะฝั่งตรงข้ามโอ้โห ถ้ากูเป็นซุยริวกับไอเฮลไฟฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้นะว้ากูก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะโหตายเนี่ยตายด้วย one turn นะคือเฮลไฟของเรา 76% เลยนะคือตึงจัดนะถือว่ารุนแรงมากนะเฮลไฟเฟรม5ดาวม่วงเนี่ยครับเดี๋ยวไปหาหัวคนถัดไปกันต่อนะเซิร์ฟนี้ไม่ค่อยมีพวกชื่อมันๆเท่าไหร่นะ เสี่ยวตอนซอยแม่ฮะอ้อแออ้อแอเคยหัวไปแล้วอยู่ไทยทำไมลาวก็เคยละใครชนะกูเกย์นี่มากี่ทีก็ต้องเอาไหมสักทีว่ะ มาดูกันว่าใครชนะมันจะเป็นเกย์นะกูขอยอมแพ้แล้วกันนะ <laughs> กูยอมแพ้ตอนนี้ได้วะน้องปุ๊บมา เริ่มต่อสู้นะเปิดสนามมาโซนิกเราได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะฝั่งตรงข้ามมี buff speed ถึง2ตัวนะเป็นโซนิกกับเป็นเกวินเนี่ยฟึบได้เวลานะโดนไฟก็ล่วงแล้วมั้งเนี่ยฟึบได้เวลานะครับลุงเขียวทำงานนะจังหวะนี้โอ้โหเดี๋ยว เปิดสนามมานะโดนไฟถึงกับหายไปเลยเนี่ยหายไป2ตัวเนี่ยแล้วก็โซนิกเนี่ยปาคุณนายไป1ทีเรียบร้อยเนี่ยลุกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็หาฝนสังหาร1ทีจากโซนิกเนี่ยปาคุณนายบิดที่ซุยริวนะโบ๊ะไป1ทีโอ้โห19ล้านเนี่ยติดโล่เลยทีเดียวผมเคี่ยวเพลิงระเบิดเนี่ยงัดหน้าไปเนี่ยโอ้โห39ล้านนะแล้วก็งัดหัวอีก1ที289ล้านโอ้โหแรงจัดถึงกับตายเลยเนี่ยเสียแห่งความหวังจากคิง1ทีเนี่ยเด้งเลือดแล้วพาเพื่อนแลนตีเนี่ยฟึบเข้ามา1ที ฟึบไปครับซุยริวเข้าไปไล่ต่อยเนี่ยฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยเนี่ยใครชนะกูเกย์ใช่กูเป็นเกย์ <laughs> ทุกวันนี้เขาก็ล้อกูว่ากูเป็นเกย์ทุกวันทุกวี่ในลงในไลฟ์หรือว่าในคลิปแม่งก็บอกว่ากูเป็นเกย์กูเป็นเกย์ตรงไหนก่อนแล้วกูชนะมันอีกกูเป็นเกย์ตามนั้น <laughs> ตามนั้นเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าเฮลไฟเฟรม5ดาวม่วงนะโหดใช่ปะล่ะแล้วก็แถมมีลด damage ลดอัตรารักษาอีกนะบอกเลยว่าใครที่มีเฮลไฟเฟรมนะรีบทำ5ดาวม่วงนะเพราะมันโกงจัดเนี่ยวันนี้ผมก็ได้ทำการ รีวิว เฮลไฟเฟรม ให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนี่ครับก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเนี่ยใครที่มาสายเติมอย่าลืมไปตามเนี่ยที่ 24pay เนี่ยใส่โค้ด morming ด้วยเนี่ยเพื่อได้รับส่วนลดเพิ่มเติมนะแล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม